คิดสามธรรมะนิยามะสุตังอวมิสุตังเอกังสมัยยังปะกวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนอนาคาปินทิกัสอารามมตาตะพุ่ยปะกวาปิพุ่มัมเตสีภิขโวติพระธรรมเตติเตภิกขูปะกวาโตปะจัตโสสุงปะกวาเอตตะทาโวจา อุปาทาวาภิกวตถาคตานังอนุปาทาวาตตาคตานังอิตาวาสาทาตุธรรมมาทิตตาธรรมมะนิยามตาสพเพสังฆาลาณจาติตั้งตถาคโตอภิสัมภูชติอภิสมติอภิสัมภูชิตวะอภิสมตวะอาชิกติเทเสติปัญจเปติปัต ทัเปติวิวารติวิปัชาติอุตานิกรุติสภีสังฆารานิจาติอุปาอุปาทาวาภิกขเวตาาขตานางอนุปาทาวาตทาขตานางติตาวสาธาตุธรรมะจิตตาธรรมานิยามตาสภีสังฆาราทุขาติ ตังตถาคตตอภิสัมภูชะติอภิสเมติอภิสัมภูจิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวะรติวิภาชาติอุตานิกะโรติสัพภิสังขาราทุขาจิบาตาวา พีคเวตธาคตานังอนุปาทาวาตทาคตานังจิตตวัสสาตุธรรมติตตาตามานิยามตาสเพธรรมะอนัตตาติตังธาตัคตโอภิสัมภูชติอภิสมติอภิสัมภูชิตวาอภิสมตวอาจิคติเตเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภายชาติอุตานิกรติอภิสัม ัพเพธรรมอนัตตาทิปอิรรมโวจัปปวาอัตตมนาเตปิคู่ปะขวาโตปัสตังอภินันทุนเตปัตเทกรัตตะคาถาอติตังนานววาขมยยะนปติกังเคอะนาอนาคตังบุคคลไม่ควรตาม คิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตาตีตัมปะหีนันตังอับปัตังจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนั้นจะโยธรรมังตัทธัตถะวิปัสสติอยังตังกะสังกุป,ปังตังวิทามานุป ครูฮะเยผู้ได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งันเงันควรนแค่นเขาควรพ่อคูนาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจจะมาตัพังโกชัญญามระนังสุเวความเพียรเป็นจิตที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนนะมหาเสนีนะ มัจุนาะเพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตังตังเวพตเทกรัาโตติสันตวอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบจำกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยูเช่นนั้นไม่เกียจข้านทั้งการวันการคืนว่า เป็นผู้อยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม <c oughs> ธรรมะสังเวกปัจจเวนะสเปสังขารานิจจาสังขา,า,ารคือเรื่องการจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นความมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธมาัตตาิึงทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอุะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมายามริตพังอันเราจะพังตายเป็น แทมาราณะปะริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนะ<ม>อนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญญาโนขันตประจาวิญญาณ ขุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินละดินาลังอ่วะประดุด,ดังว่าท่อนไม้ได้ท่อนฟืนน่าิดถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจจาวัาตสังขารลาสังขารทั้งหลายไม่ทิ้งหนออุป,ปาทวะยะธรมมิโนมีความเปิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปปจิตวานิพชันติ ท่นเกิดขึ้นแล้วจมดับไปเตสังบูปสโมสุโคความเข้าไปสงบนะครับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งอภิสตามารินมารันติจสัตทั้งหลายทั้งปวงกลาลังตายอยู่มะลิงสุจะมลิสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเถวหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันอาิิมีอิ ถ้าสร้งสยโยความสงสัยในคนตายนี้ย่อมไม่มีใใแก่เราเลยมีตายัางกินจิตยังกินจิตกุสรังกรรมังสเพหิพระเตหิกรตังปุญญงโนโอนุโมทันตุสุนันตุผลโตเยเทวาอาสมิทธาเนอธิคตาธิขายุกาสทาหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาประมุญจันตุ ตาตาปิตาสิกตาหุนตุทุค่าปมุลจันตุสเปย์าติกาสุกิตาหุนตุทุค่าปมุลจันตุสเปย์อาญาติกาสุกิตาหุนตุทุค่าปมุลจันตุสเปย์ปิสาสเปย์ยักษ้าสเปย์เปตาสุกิตาหุนตุทุค่าปมุลจันตุสเปอาจาริยุปัชฌายะสุกิตาหุนตุทุค่าปมุลจันตุสเปย์นักตาสุกิตาหุนตุทุค่าปมุลจันตุสเปย์ เทวาสุขตาหุนตุทุก่าประมุนจนตูสัพเพสามิตสมตินังสมิชนตุโวสุชาลงปูตัวนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภวานโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภะวาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูเปคลีปุติคลีตหิ่งตหิ่งตาธรรมธานนนาพวุตภวันตุปุชิตาปุติฆโลนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชชานวกาจะพิโคโสารามิกาตานปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสปานุปุตตาสุกิตาภวันตุเต ชะราปุชาเยปิจะอันทะสัมพทธวัสมภาวาสังเซทชาตาอัตภูปปาติกานิยติกางธรรมวรางปฏิเจติสเพปิทุขัสสะกรณตุสัมพยังธาตุจิหลังสตังธรรมโมธรรมัรลาจุปกลาสังโฆหตุสมักโควะอัตาจะจิตาจะจะอเมระขตุสัตธรรมโมสเพปิธรรมจริโนวุตถิงสัม ปาปุเนยยามะธรรมเมอริยปะเพปะเวทิเตปะสนนาหุนตุสเปปปานิโนพุทธศาสสนีธรรมมาทารังประเวทชันโตกาลิธิวปะวัตุอุติภาวะวภาวายะสัตานังทำใม,มิติงนีิตุเมธนิงมตัตาปิตาจะัตราชังนิจังละขันติพุตตะกัง เอวังตัมมีณราชาโนปชังละขันตุสัพพทาเทวตาวิยโยชนะคาถาทุกขปตาจินิตทุขาพยาปตาจินิตพยาโสกปตาจินิโสกามุตุสภพปานิโนอิตาวตาจามีสัมปทังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสทายะ ชีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขัชั่นตุเทวตาคตาสุมังคราคาถาอ้นตุสัพพังสมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพุทานุภาเวนาสุติอ้นตุนิรันตลังอ้นตุสัพพังสมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสุติอ้นตุนิรันตลังอ้นตุสัพพังสมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุปาเวนัสุติอ้อนตุนิรันตลัง สเพปุทาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหัมตานันจเตเชนาละข้างพันธามิสัพพโสสเพปุทาปรปตาปัจเจกนันจายังพลังอหัมตานันจเตเชนาละข้างพันธามิสัพพโสสเพปุทาปรปตาปัจเจกนันจยังพลังอหัมตานันตาเตเชนาละขังพันธามิสัพพโสสเพปุทาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหัมตานันจเตเชนาละข้างพันธามิสัพพโส เปียบุทาปรปตาปเจกันนั่นจะยังพลังอรหันตานันจะเตชิณะละขันทามิสัพพสุ สัพพะพุทธาปรปตัพพะปัจจัยวัณณะจายังพลังอรหันตานัญจะเตชินาละังขังพันทามิสัพพะโสสัพพะพุทธาปรปตัพพะปัจจัยกันัญจะยังพลังอรหันตานัญจะเตชินาละังขังพันทามิสัพพะโสสัพพะพุทธาปรปตัพพะปัจจัยกันัญจะยังพลังอรหันตานัญจะเตชินาละังขังพันทามิสัพพะโสสัพพะพุทธาปรปตัพพะปัจจัยกันัญจะยังพลังอรหันตานัญจะเตชินาละังขังพันทามิสัพพะโสโอ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัรยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมกล้าวอุทิศถวายเป็นพระราช,ชก,กุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิรกิตพระบรมราชนีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์คาลัขออเน,นิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัจจงเป็นสัจสิ มงคลแกีข้าพเจ้าความครอบครัวและสมาชิกสามสิ่งอมรเนรให้แคลวคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพมันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีเกียรติข้าพเจ้าความครอบครัวและสมาชิกสามสิ่งอมรเนทรทุกท่านขอให้ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวและสมาชิกสามสิ่งอมรเนทรทุกคนมีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพะระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุงมงคลพระปไิตายอดเสิษธีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุงมงคลทั้งปวงที่ สามสิงอมูริจจัดสร้างขึ้นให้เปรียมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักด์สิทธิ์อำนน้ยผลให้เป็นสิทธิมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกปะระการเติน